ครับผมพามาเบิ่งอีกไม้ครับ เบิ่งไม้ ไม้น้ำแห้งครับผม มีอาการครับ ตัวตรวจซื่อๆปึ๊บอืมตรวจซื่อๆบัว อุ้ย โอ้ย เรียบร้อยแล้วครับนี่ ใส่ไงอีกแล้ว แก้ว สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะฮะเคียนคนมาขาครับผมมื้อนี้พามาตกปลากดครับ มาเลาะบ้านครับผมบ้านเกิด <laughs> โอ้หลายพี่น้อง มาลุ้นกันครับผม อยากอายกล้อง นี่ครับผมเหยื่อเฮาก็เป็นเหยื่อ อ๋ออุบลนะครับ เดี๋ยวขึ้นเฟซไว้ให้ครับผมหน้าเฟซ เหยื่อ ปีกไก่ครับผม เหลืออะไรมาลองครับ เบ็ดเฮาใส่เป็นเบ็ดเบอร์แปดนะครับ เบ็ดเบอร์แปดเบิ่งสายหนาได้ครับนี่สายหนา สายหนาประมาณนี้ครับผม ตะกัวก็น้อยจักหน่อย นี่ครับผมเบอร์แปด ไปครับผมมาลุ้นหน้าไม้ครับมากับพันเดียบ ห้องมันตุ่มครับผม มีตัวปะ ก็ผมมาเบิ่งวิธีเกี่ยวเหยื่อเฮาครับผมแบบบ่ได้จับได้เด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยผมเป็นอ่าซ่อนสอมครับ เหยื่อก่อนเฮาสิใส่เฮาก็เฮาก็คนนำนะครับ คนก่อนตกครับผม เสียนผลดีว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นว่าดอกว่า ก็บ่ต้องเกี่ยวหลายปานใดพี่น้องนี่ เลี้ยวครับผมซ้ำนี่ ไป สดๆเลยมาลุ้นกัน รอชมพี่น้องรอชม เทื่อแรกของปีครับผม นี่แหละ หาทอจังหน่อย ปึ๊บ น้ำแห้งใช่ปะ น้ำแห้งจังหน่อยครับผมนี่ เบิ่งขั้นครับผม จะกินเอาบ่โดนนะครับ นับหนึ่งในใจหอดสามสิบ ก็พอครับ บ่เห็นตัวโดนแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นตัว แต่คือบ่ ยกขึ้นยกลงก็ได้ครับผมสูตรสูตรเพิ่น นี่เป็นคลอง คลองเขาบึงนะครับเขาเขาเปล่าครับเชื่อมเปล่า คลองเป็นคลองน้องกุ้งครับผมน้ำเลี้ยงกุ้ง มาแต่คลองไง มาแต่เขื่อนลำปาวแล้วครับนี่ เงียบแต่ละพี่น้อง ไปผมเดี๋ยวใหญ่ไหม ไปเรื่อย หยิบกัน พี่น้องครับ <laughs> เป็นยาปะพนุ่ม <laughs> ตัวประกุ ตัวปรากฏได้น้ำยาปะพนุ่มครับผม เอ้ยหมานแต่เนาะ <laughs> เว้นละ เห็นมาลากรถรถ บอก บอกมาเอาเงินเติมน้ำมันพร้อม น้ำมันสีหมด อืม ออกยากจังเนาะ เอาครับผมพันเดียวได้เลยห้องผมต่อแล้วห้องผมต่อแล้วอุ้ยอุ้ยบ่อยู่ ห้องผมบ่อยู่ เอาแล้วครับพันเทพได้แล้ว
ตัวแรก
ตัวแรกแหกมันครับผมไปไปไปนี่ตอดอยู่นี่วะหัน เออ พอได้เล่มครับผมพอได้เล่ม ปลาป้อน
ไฟคนนะ
ใส่งามผมใส่งาม นี่ แหกมันแหกมัน
ไม่กดให้กูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเอาตัวนั้นก่อน
ไอ้เหี้ยสูตรปล่อยเบ็ดมันได้วะ
ปล่อยเบ็ดแบบไหน
ปล่อยมันกินเลย
ปล่อยจิ้มไป
อืม
บ่ยอมครับตัวนี้ว่าหันนี่ มันล่ะครับผม ปรากฏขึ้นมาแล้ว รุ่นกำลังนี้ครับผมบ่โดนครับ พร้อมเรียนหาเหยื่อนะครับ เฮ้ยต่อแล้วต่อแล้ว ปลาใหญ่นี่มันสิคาบฟึบเรียนเลยพี่น้อง มันสิบ่มาตอดจังซี่ดอกผมว่า ว่าปลาบ่อน ให้มันอยู่ใกล้บ้านผมผมมาเปิดหญ้าใส่เบ็ดนะครับเนี่ย เปิดหญ้าใส่เบ็ดน้ำขัง นี่เป็นบ้านเกิดนะครับบ่ค่อยได้อยู่ครับ ตื่นบ่บ่แห้ง เอาละครับ พานเดียบ เริ่มอัพไซกันแล้วใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นครับผม โอ้พานเดียบมานครับมื้อนี้ เป็นการในการ หนุ่มบุรุษสุดหล่อ <laughs> ของเราได้ทำงานแล้ว โอ้โห ในหอยเคียน สีเหี่ยวบ่พี่น้องเอ้ย โอ้เหลืองอุยหุยครับผม
เรื่องวะ
เนื้อ สวย โอ้ยให้พันเดียบได้จ้ะเนาะ ผมนี่มันมือขั้นมือแล้วพี่น้อง ไปครับผม ต่อดีครับผมแต่ว่า คือว่าแหละครับ นั่นๆ ต่ออีกแล้ว เดี๋ยวปล่อยมันลากไปเลยครับ ถ้าลากคือตัวนี้ ตัวนี้คือตัวน้อยครับ เล่นปลากดนี่ต้องละเอียดจักหน่อยครับ หึ อยู่แล้วอยู่แล้ว ตัวนี้ตัวนี้ อยู่แล้วอยู่แล้ว ว้า เรียบร้อยสิครับ <laughs> วนบักดวนเนี่ยนี่ อืม แก้วแก้วรุ่นนี้ เฮ้ย
กินตอนไหนวะ
เรียบกันได้ครับผม พันทิพย์เฮาโอ้ยเดือดเดือด <laughs>
กินว่ารู้เรื่องเลยวะ
มันอันนิ่ง
บ่ดึงเลยเด้อมึง นี่ยังตัวใหญ่มาแถวนี้ซ้ำกันเลย
เอามันหมดเอามันหมดฟูงเดียวนี่แหละ
กินตอนไหนวะกูบ่ดึงวะกูกำลังสิเก็บเบ็ด
สองครับผมเอาลงเอาลงคนที่เห็น
โชว์นะ
เขาสิมาตกน้ำ อืม ไอ้
กูนึกผู้ใดบอกผู้เดียวเนาะหาขี้มา เว้ยนี่ท่านโซบะอยู่
พี่บ่า
ท่านโซบะอยู่ โง่บ่าอยู่มึง
ผมสีอยู่ปุ่มนี่ละบัว เอาครับเอาแล้วครับโอ้ย กด เออใส่สวยครับผมหางคือเป็นแดงๆวะ มานะครับ <laughs> บ่ขอบ่หลาย บ่บ่หลายใหญ่หางครับ ออุบลทำงานครับผม อันเหลียวเพิ่นบ่ได้เป็น เพิ่นบ่ได้เป็นเอ่อสปอนเซอร์เราเด้ครับผม ค่าผมสั่งเหยื่อโลหนึ่ง ขึ้นสองร้อยห้าสิบไหมครับ ปีกาย ปีกายสองร้อย ปีนี้สองร้อยห้าสิบ ปาดโธ่ ขึ้นเซ ลูกน้องนะวะ เอาอุบล เบิ่งคลิปนี้อยู่กะ ม่วนๆซื่อๆนะครับบ่เล่น <laughs> ครับผมมาเบิ่งอีกหมายครับนี่หน้าบ้านครับหน้ากัปตัน น้ำงามครับผม รุ่นกับว่าสิมีโตวะ โอ้ยได้เลยติดติดติด ติดหญ้าติดหญ้า มีตัวนะครับมีตัวมีตัว เอ้ยควาง เอ้ยขวางยังวะ เดี๋ยวขยับลงไปเอาครับผม ได้แล้วครับผม ของยาครับว่างั้น เฮ้ย ของคักของเนี่ยยามันขาดครับ แล้วครับผมเอาแล้ว โอ้ยเรียบร้อยผมใส่เดียวกัน งามครับ ไปผม มีอาการครับ แต่ว่าตอดซื่อๆฮึบอืมตอดซื่อๆบ่อุ้ยโอ้ยเรียบร้อยแล้วครับนี่ใส่ใหญ่อีกแล้วแก้วเอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นโอ้โหเหลืองอุยหุยพี่น้องมาแล้วครับผมครับผมหน้าบ้านเช่นเคยครับเบิ่งครับหลังนี่อาจจะมานครับรถก็หลายพี่น้องลุ้นกันยาวๆครับผมบรรยากาศสี่โมงเช้าครับมาได้ชั่วโมงกว่าแล้วครับได้ปลาห้าหกตัวละนั่งอยู่สูงแน่หน่อยครับผมไม่ว่าสิกินบ่คือเป็นเงียบๆวะครับผมพามาเบิ่งอีกไม้ครับเบิ่งไม้ไม้น้ำแห้งครับผมโอ้ยตอดจนหมดครับ ครับผมมาเบิ่งกันอีกไม้ครับ ไม้นาบึงครับผมเนี่ย ทางเขาบึง บึงมะตูม เป็นเงียบๆครับห่างๆแต่ว่ากับตัวใหญ่ครับผม ตัวน้อยบ่บ่มีนะครับมีแต่ตัวใหญ่ งามกับพึ่งฝนแรกนะครับฝนแรกมันได้ตัวใหญ่ เพราะว่า มันท่านในไข่ครับผมเพราะว่าตัวไข่หลาย กำลังบืนขึ้นมาไข่ครับผม